โดดเหรอ
なんか穴があるな。
โห รูอะไรกันเนี่ยแล้วทำหน้าตกใจทำไม
ねえ、リュウジ。
เอ้ย
おい、ハイボレ
เดี๋ยว ไปเตะผีกันเถอะ
冗談だよ。こいつはまずい。
เอ้ยไม่ตลกกันนะนี่มันแย่แล้วเราต้องวิ่งอะ
さっさと逃げるぞ。行くぞーらー。
ไปกันเลยขาของฉัน
すごい勢いでニューさん溜まってる。
ナイスリュウジ。
<laughs> เยี่ยมมากเลยเร็วจีฝากนายได้แล้วจริง
ちょ、
ไอ้ฉันนายที่ฉันเอง
待てこらー。
รอเดี๋ยวก่อนเพื่อน
今俺のチンコ触った。
มึงเกาะอะไรเนี่ยเอ้ย เดี๋ยว เอาละทุกคนครับตอนนี้ในเกมที่มีชื่อว่า The Clingy Ghost นะครับเป็นเกมผีแนวตลกโปกฮานะคุณผู้ชม บอกเลยว่าไม่รู้มันจะน่ากลัวหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วฮาแน่นอนนะเกมนี้ก็หายไปร่วมอาทิตย์ได้นะครับ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคอนี่เจ็บเหมือนที่แจ้งไว้ในโพสต์ชุมชนเลยครับว่าคอผมเนี่ยได้ทำการระเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งกว่าจะหายตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหาย 100% หรือยังแต่เสียงแปลกปะล่ะถ้าเสียงไม่แปลกคือหายครับ โอเคเป็นว่าลุยกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมมา New Game ดีครับ เอ้ยมี Easy Mode นี่คืออะไรวะ When check evil spirit become weaker เมื่อเราเช็คแล้วก็ วิญญาณจะเขาเรียกอะไรอ่อนแอลง ไม่ yes ไปเลย บอกเลยว่าตอนนี้แอร์เสียนะครับ เปิดพัดลมร้อนมาก <coughs> อาจจะต้องรีบทำเวลานะ เช้าวันใหม่ของ หมอผีดาราเริ่มต้น ได้สายนะครับเริ่มต้นช้าไปหน่อย เมื่อดวงดาวยังคงเฉลิมฉลองกันบนท้องฟ้ายามค่ำคืน แสงของพวกมันก็ส่องประกายอย่างอ่อนโยนบนใบหน้าที่ฝันของฉัน ที่หน้าต่างเพนท์เฮาส์100 ชั้นในโตเกียว คู่หูของฉันกำลังคัดแยกคำร้องขอการขับไล่ปีศาจจำนวนมากในแต่ละวัน และทำเครื่องหมายขอร้องที่ดูอันตรายให้น้อยที่สุด ชื่อของเขาคือเรียวจิ เป็นคู่หูและก็เพื่อนผีขี้แยของฉันด้วย จังหวะมันแย่ที่สุดเลยล่ะเรียวจิ โอเคก็ได้ ส่วนเพนเฮาส์มันโกหก แต่สักวันฉันจะทำให้มันเป็นจริงนะ ก็คือโกหกเรื่องที่พัก100 ชั้นนั่นแหละ ก็คืออยู่บ้านงี้นะครับ อ่ะฮะ และคำขอร้องมากมายนั่นล่ะ ปลอมด้วย ฉันมีงานแค่2 งานเองในปีนี้นะ โอ้มา หลังจากที่ฉันเสียเสื้อไปกับสล็อตแล้ว ฉันก็ไม่สามารถเลือกอะไรได้อีกต่อไป นักตำนานที่แท้จริงของนักขับไล่ปีศาจจะเริ่มต้นขึ้นที่นี่แล้ว
匠、今日の依頼は美術館に取り付いた悪霊だ。
ทาคุมิ งานวันนี้ก็คือนี่เลย วิญญาณร้ายที่คอยหลอกหลอนพิพิธภัณฑ์ศิลปะ
絶対嫌だ。
ยากเกินอ่ะผ่าน โห จุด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  อะไรวะทาคุมินี่คือแน่เสียงเรานะคุณไม่สามารถรับงานที่ไม่น่าเชื่อถืออย่างนั้นมั่วซั่วได้นะเพราะมันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวสู่หายนะเรื่องนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยแหละ ก็คือ red flag ก็คืออันตรายนะครับสัญญาณเตือนที่ไม่ดี นอกจากนี้เนี่ยหลังจากที่ริวจิใช้ศอกกระแทกฉันลงมาขณะที่เขากำลังนอนหลับเมื่อคืนเนี่ยฉันแทบไม่ได้นอนเลยแม้แต่น้อยนะ ขอเวลาอีก30 นาทีแล้วกัน
じゃあこれでいいか。学校の文化祭で使ったお化け屋敷に取り付いた。
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เจ้านี่เราเป็นยังไงล่ะ บ้านผีสิงจากงานเทศกาลวัฒนธรรมโรงเรียนน่ะ
うん、もうそれでいいよ。
ก็ได้ยังไงก็ได้นะ และนั่นละ วันแห่งยาวนานของฉันก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ってなんだこれ、呪われたお化け屋敷。
เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย บ้านคำสาปเหรอ
おう、こいつらを駆除してほしいって依頼だ。
ว้าว โอ้ใช่งานของเราก็คือขับไล่พวกนั้นออกไปไงเรา
無理だよ。いくら僕が天才じゃねえしても危険すぎる。
เป็นไปไม่ได้หรอกโอ้โห ถึงจะเป็นหมอผีอัจฉริยะก็เถอะแต่นี่มันอันตรายเกินไปแล้ว
大丈夫だって、どこが怖いんだよ。
วัด ไม่เป็นไรหรอกนะทีเนี้ยไม่น่ากลัวหรอกใช่ไหมแล้วกางเกงกูโดนขโมยไปแล้วเดี๋ยว ผีขโมยกางเกงไปแล้วไอ้หนู
大丈夫なわけないだろう。なんかこっち見てるし、チッコも出てるし。
อะไรวะเนี่ย ไม่มีแล้วต้องกลัวแล้วพวกมันจ้องมาที่ฉันแล้วเฮ้ยไอ้นั่น มันเอาไปแล้วอ่ะเจียวฉันโผล่อ่ะโอ้
おい、待てこら。
เดี๋ยวก่อนสิว่า
こんなの付き合ってらんないよ。
โอ้ยพอกะทีฉันจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
今のうちに帰ろっと。僕のズボンも取られてる。
ว่าแต่กางเกงกู กางเกงกูหายไปด้วยเนี่ย
ノーパン相手に何してくれてんだ。これじゃ帰れないって。
บ้าเอ้ย ทำแบบนี้กับคนไม่มีกางเกงได้ยังไงฉันจะไปแบบนี้ได้ไงวะ โอ้ my god ก็คือตอนแรกอาจจะกลับแหละแต่ว่ากางเกงโดนปล้นไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วมันจริงปะเนี่ยเจียวห้อยเหรอ ว่าน่ะ กูเก่งขนาดนั้นเลยเนี่ยกูถีบปิวเลยเหรอ เฮ้ย อันนี้คืออะไร Culture Festival Program Vote No Pen Hot What the fuck Hot House อ๋อมันแข่งโหวตกันไออันนี้มันน่าสนใจกว่าเยอะเลยเนี่ยไม่มีกางเกงฮอตพอตอะไรของมันเนี่ยแต่ว่าบ้านผีสิงชนะไปด้วยคะแนนนำ1คะแนนเท่านั้นนะครับสุดยอด เอาละ แล้ว เราต้องเข้าไปข้างในบ้านใช่หรือไม่ โอเครีบหน่อยแล้วกันถีบแม่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแล้วถีบอ้าวประตูล็อก
鍵がかかってる。これはゾウさんでも連れてこないと開かないな。
บางทีเราอาจจะต้องใช้แรงช้างสารเลยนะเพื่อเปิดมันน่ะอ๋อเหรอ ช้างช่วยดันนะ
僕のじゃなくてリアルな方ね。
ไม่ใช่ฉันแน่นอนน่ะก็น่าจะเป็นสัตว์จริงๆอะไรนะแล้วจุดช่วยหยุดเอาเซ็นเซอร์ตรงตูดหน่อยได้ไหม คือมันทุเรศอ่ะมันทุเรศมากเลยหยิบทุกอย่างเอ้า Psycho Exorcist อ้าว นักล่าผีโรคจิต
くそ、あいつどこに行きやがった。
โอ้เร็วจิดูนั่นสิรู้ว่า
何やってんの？
すまん、ちょっと気になるものがあってな。
อะไรวะเนี่ยโอ้โทษทีฉันพลาดอ่ะ
僕は丸出しのチンコの方が気になってるよ。
มันเป็นเหมือนแบบแก๊กอะครับหุบปากไปเลยเช็คชั้นวางหน่อยสิ
うるさいよ。横の棚を見てみろ。
คือ
財布だ、ラッキー。
それを取ると全身タイツの悪霊が解放される。
อ๋อ โชคดีนะ หยิบมันแล้วก็ใช้ Evil Spirit Break
先に 言えよ、閉じ込められた。
โอ้มันพูดกันเร็วบ้าง
しょうがねえな。
ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะเข้าไปด้านในกันดีกว่า
じゃあ中に入ろうぜ。
最悪だよ、ちっこ出てるし。
โอ้ยนี่มันโคตรแย่เลยเนี่ยกระเจียวฉันโผล่อีกแล้วเร็วๆเข้าเถอะโอ้ยคุณพูดเร็วมากเลย
はよ行け。
<laughs> เฮ้ยออกมากันเร็วจีมันแย่มากเลยนะภาพมันอุบาทมากเลยตอนนี้ เร็วจี มันดึงออกมาไม่ได้ด้วยนะเฮ้ยว่าไงเฮีย คือว่าเฮียเป็นคนใช่ไหมเฮียช่วยบอกผมทีว่า this way อ้าว what the fuck ผีอะไรมันขโมยกางเกงวะ ฮะ ขอดูข้อมูลหน่อยแล้วกันนะ โอ้เพลงเปลี่ยนว่ะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นบ้านผีสิงแห่งความแค้นนะครับเมื่อนานมาแล้วมีวิญญาณชั่วร้ายที่ไร้สาระตัวหนึ่งไร้สาระเลยนะใครก็ตามที่พบเจอจะต้องมี ฮะ มี ดองอ่ะก็คือหำหลุดออกมา มันคือวิญญาณชั่วร้ายที่น่ากลัวอย่างแท้จริงเหยื่อรายต่อไปอาจเป็นคุณนะก็เป็นกูไปแล้วล่ะ
なんか変なお化け屋敷に来ちゃったな。
เชดพอเราจบลงด้วยการเจออะไรแปลกๆอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเจียวโผล่เลยอ่ะ โอ้ย คือมันขโมยเป็นผีที่มาขโมยกางเกงอะนะแล้วผีตัวจริงมาอยู่ในที่อย่างนี้ได้ยังไงแล้วมันเอากางเกงกูไปไหนนะเฮ้ยสวัสดีครับ ว้าว
お前か、全身タイツ。これやばいな。
หลบไปดิเฮ้ยหลบไปดิแม่งเกะกะว่ะ
悪霊パラダイスになってるかも。
อย่างนี้แย่แล้วเนี่ยต้องรีบอะไรล่ะผมมาทุบผีเลย ไม่กลัวหรอกออกไป นี่มัน <laughs> เฮ้ยทำไมผมนึกถึงเรื่องนี้เลยวะในใครเคยดูคืนพุธมดผมครับที่จะมีกลุ่มอันหนึ่งที่พี่ต้นกล้าเขาจะเล่ามันจะเป็นเหมือนตัวเอก ที่เขาไม่กลัวผีอะที่เจอผีแล้วเขาไล่ต่อยผีอะ ชื่ออะไรวะ ถ้าอะไรวะสว่าสว่า เตลิสว่าไม่น่าใช่
ですよね。
ฮาเนสว่าโอ้จอหรออู้เรอโอ้หลบไปดิหลบไปไอ้ผีเกะกะนะแล้วนี่เกงกูหรือเปล่าอะไม่ใช่ ชื่ออะไรเนี่ย
匠
ทาคุมิอะไรเล่า
びっくりした。
先に行ってるぞ。
โอ้ตกใจหมดเลยอะไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวก่อนดิผีมันอยู่ด้านข้างเห็นไหมต้องกระทืบก่อน
ちょっと待ってよ、何これ。
ออกไป ออกไปสู้แล้วมันทำอะไรวะเนี่ย มัน ผีอะไรมันจังไรขนาดนี้ <laughs> ผีโคตรจังไรเลย เป็นผีที่จังไรมาก อี ฮัลโหล โอ้ผีเยอะมากอะตูเร หัวหลุดออกมาเลยตูระอูเร เฮ้ยโอ้โห ซุย สูกะ อันนี้เพื่อนเราเนี่ยสภาพมันเป็นเอ้ยอันแน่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 แม่หนู ทำเป็นปิดตานะเดี๋ยวปะทุบ ออกมา ออกมา สภาพมึงไม่ดีเลยบอเร็วจิ
よう、これ見てみろよ。
โอ้ดูดิสิ
すごい呪いだね。
โอ้โหสุดยอดเลยคำสาปมันแข็งแกร่งมากเลยพวกเราคงจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้แบบนี้แน่นอน
先に進めないや。
แล้วมันไอ้นี่มันใครเนี่ย
こいつらを見直しにすりゃいいんじゃねえか。
มึงนั่งเวททำไม แล้วเกี่ยวกับไงถ้าเราฆ่าผมมาทั้งหมดนะเพื่อน
別にそこまでしなくても、その顔やめてよ。
ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะแต่ว่าเลิกทำแบบนั้นได้แล้วริวจินายเองดูเหมือนวิญญาณร้ายเหมือนกันแล้วนะเนี่ย
リュウジが悪霊みたいだよ。
おい、気をつけろ、弾狙われてんぞ。
เฮ้ยระวังนะก็ไอ้ไข่ของนายเป็นเป้าหมายของมันอยู่นะ
うわ、ぶっしてやる。
อ๋อฉันจะฆ่าแก
もうこいつら何匹いるんだろう。
บ้าเอ้ย
あとこれだけ。
何それ、最初から出して。
これすごい体力使うんだ。
มันดูดพลังงานไปแล้วนะโอ้
もう動けねえ。ここで待ってるぜ。
เดี๋ยวฉันรอนายอยู่นี่ได้พลังงานฉันหมด
使わない方が良かった。
ริวจิมึงมาทำไมเนี่ยมาทำไมWalkers to Hex Remain 2ไอ้ริวจิมันช่วยอะไรผมบ้างวะ ฮัลโหล กูต้องไปทำอะไรนะ คือผีอยู่ไหนนะครับ นั่นไงกูเจอแล้ว มึง โอโจราThe guy in the full body spandex run this way มันบอกว่า ผู้ชายสวมชุดสเปนเด็กซ์ ทั้งตัววิ่งมาทางนี้ครับผมชุดอะไรสเปนเด็กก็หมายถึงผีเมื่อกี้ใช่ไหมวิ่งมาทางนี้เหรอ นั่นก็มาทางนี้ สภาพแต่ละคนนี่แม่งกูอยากจะรู้ใครเป็นคนคิดค้นบ้านผีสิงอันนี้ขึ้นมานะอันนั้นอาจู
よし、これで全部かな。
เอาละทีนี้ก็เสร็จแล้วล่ะ
さっきの場所に戻ってみよう。
กลับไปที่ข้างหน้ากันดีกว่านะ เฮ้ย เอาละริวจิอยู่ไหนเนี่ยริวจิ โอเคไม่มีแหละ เอาริวจิไปแล้วเหรอโอ้โหเรามานั่งกินข้าวดูทีวีมันหนักขนาดนี้เลยนะ โอ้ โอเคริวจิเป็นไง มึงเลิกช่วยโชว์ก้นกันสักทีได้ไหม
おお、匠、遅かったな。
โอ้แต่กูมิใช้เวลานานเหลือเกินนะ
あれ、リュウジ動けないんじゃ。
กูต้องไปทำกันก็ได้เลยโอ้ฉันนึกว่านายขยับตัวไม่ได้เนี่ยริวจิ
静かに、こいつ何か喋ってんだよ。
ไอหมอนี่กำลังพูดอยู่นะ
ごまかした？これ悪霊じゃないの？
ล้อเล่นหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ใช่วิญญาณสปิริตแบบวิญญาณชั่วร้ายนี่
いや、多分いいやつだ。今度エロい霊を紹介してくれるって。
บางทีน่าจะเป็นวิญญาณที่ดีแต่ว่าเขาบอกว่าเขาน่าจะพาฉันมารู้จักกับผีสาวสุดฮอตนะไว้คุยกันทีหลังล่ะ
それしまい。ほら、屋敷攻略のヒントだってよ。
ดูนี่สิโอ้เขาให้คำใบ้เกี่ยวกับบ้านผีสิงฉันด้วยอ่ะ
どこから出した？
นายไปเอามาจากไหนเนี่ย
ま、細かいことは行けばわかるだろう。
เอาละผ่อนคลายแล้วกันนะ คำใบ้ก็คือ ไม่ริวจิมึงมาเกะกะชิบหายมึงมาติดหน้าจอได้ยังไงเนี่ยฮะ พิธีปฏิบัติ <coughs> ตัวในห้องต้องคำสาปนะครับ Freeze when it go dark ก็คืออยู่เฉยๆเวลามันมืดใช่ไหมแสงเกงชั้นในบนหัวเพื่อนของฉัน ก็อยู่แล้วนี่ แล้วก็เคลียร์ยินดีด้วยแค่นี้เหรอโอ้โหง่ายชะมัดเอาละริวจินายเอาเกงในไว้บนหัวให้เรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะพานายไปลุยนะ Major Spirit this way
ねえ、変態。
誰が変態だ。
เฮ้ยไอ้โรคจิตเฮ้ยเรียกใครว่าโรคจิตวะ
これ落とさないようにしてんだよ。
なんか変な音しない？
ดูเหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆกันเนี่ย
ああ、3 分後に毒ガスが流れるらしい。
อย่างนั้นเหรอออปปะจาโป
なんでそれ先に言わないの？
โอ้ยจับเปล่า อ๋อมันดำไม่ใช่แดงเหรอเอ้ยมันคือแดงก็โดนด้วยเหรอเนี่ยเมื่อกี้ผมนึกว่าต้องมืดอย่างเดียวอ่ะก็เลย
ねえ変態。
พอแดงปุ๊บขยับเอ้ยโรคจิตเอ้ยเรียกใครโรคจิตวะ
誰が変態だ。声落とさないようにしてんだよ。
นี่มูฟไปเลย
なんか変な音しない？
เหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆนะ
ああ、3 分後に録画が流れるらしい。
โอเคอ่ะรอเฉย
なんでそれ先に言わないの？
เฮ้ย ไม่พูดเร็วกว่านี้ล่ะ โอเค ไปกันเถอะริวจิ
この辺なんか匂うな。
うわ、息臭っ。
กลิ่นมันดูไม่ดีเลยนะ
普通に傷ついた。
เจ็บนะเพื่อนกินตัวนายหรือเปล่าโทษที
ごめんって。
โอเคอีกแล้วนะ ริวจิมึงเลิกเกาะหน้าจอมันเกะกะมากเลย <laughs> รู้ตัวมันเป็นคนที่เกะกะมากเลยมึงมาทำไมเนี่ยมึงเป็นเพื่อนกูจริงปะเนี่ย ผีแม่งกำลังถลกตูดอีกคนหนึ่งดูอยู่ผีบ้าอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล
向こうから妙な力を感じるな。
ดูเหมือนว่ามีพลังงานแปลกๆตรงนี้นะจริงฉันก็รู้สึกได้นิดนึงว่ะ
確かに、なんだろう、股間が涼しい気がする。
そりゃあ関係ねえよ。
ดูเหมือนว่ามันจะแย่มากเลยเด้อครับ คือกูเดินไม่ได้นะ โว้ เดี๋ยวนะ แล้วจะใส่โอเคกูรู้แล้ว ฮะโอ้ไม่ยากนะ โอเคมิเตโย ไป แม่งบ้านเล็กลงด้วยถ้าเกิดไปเข้าทางเราวิ่งแล้วกัน speed run นะครับผม แอบดูอะไรก็ไม่รู้ this way
ここは違うな。何も感じねえ。
ไม่ใช่ทางนี้นะฉันไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะแต่ฉันตีฉันเย็น
足冷えてきたね。
余裕だなおめえ。
หมดแล้วนะ นายชิลเกินเพื่อน มันเข้าไม่ได้นะริวจิบอกใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ทางนี้แล้วมันทางไหนละริวจิ คือมันตันหมดแล้วนะจริงนะ เอ๋ โอ้โอ้รอตอนขึ้นยศ
よし、やったな匠。
この音何？
เราทำได้แล้วทาคุมิ
どこから鳴ってんの？
แล้วเสียงอะไรเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ย <laughs> เสียงเพลงเนี่ยติ๊ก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 เนี่ย
いやー大変だった。
มันมาจากไหน
また危ないところがあったら絶対先に伝えてね。
เกือบเยี่ยวแตกแล้วไหมล่ะ คือไปทำอะไรอันตรายแบบที่นายบอกแน่นอน
任せろ。この先は安全だ。
เอาไปยังไงเทปแล้ว โดดเหรอ
ん？なんか穴があるな。
โห รูอะไรกันเนี่ยแล้วทำหน้าตกใจทำไมเอ้ย
ねえ、リュウジ。って、おい、
เดี๋ยว
背後れ。
ไปเตะผีกันเถอะ
冗談だよ。こいつはまずい。
เอ้ยไม่ตลกกันนะนี่มันแย่แล้วเราต้องวิ่งอะ
さっさと逃げるぞ。行くぞーらー。
ไปกันเลยขาของฉัน
すごい勢いで乳酸溜まってる。
ナイスリュウジ。
<laughs> เยี่ยมมากเลยริวจิฝากนายได้แล้วจริง
あとは任したよ。
ให้เป็นฉันนาทีฉันเอง
待てこらー。
รอเดี๋ยวก่อนเพื่อน
今俺のチンコ触った。
มึงเกาะอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
触ってねえよ。いいから黙っててくれ。
หุบปากนี่ go to hell เฮียอะไรนะ
なんかめっちゃ挑発してきてる。
โอ้ยฉัน ชอบโอ้ยอ่านไปทางโอ้โหอะไรวะเนี่ย
くそー。
บ้าเอ้ยจด I'm so stressed in this man
な めんなオラー。
ไม่ใช่กูไม่ได้สนใจในตัวมึงไอ้บ้ากูไม่ใช่เกย์เยี่ยมบ้าแต่กูไม่อย่าหลอกอย่าหลอกแล้วปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บซุปโอ้โหผู้ชายอะไรเนี่ยแม่ง
ナイス匠、そのずるさ癖になるぜ。
What the hell โอเคโอเควิ่ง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 โอ้โหผีผีผีปึ๊บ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 กางเกงขโมยกางเกงโอ้ชาเฮ้ยกางเกงฉันนี่วะ
あ、これ俺のデニムじゃねえか。
すごい都合よく僕のもある。
เฮ้ยนี่กางเกงฉันฉันเจอแล้ว
おい、ケツ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
引っかかってるって。
พวกเรามันตูดฉันติดอะ
前見えねえだろうが。
แม่งเอ้ยมองไม่เห็นทางแล้วเว้ย
そうだ、爆弾あった。
โอ้อย่างนี้เด้งอ๋อ โคตรวุ่นวายเลยริวจิ
リュウジはここに置いていってと。
ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็ริวจิ เอาริวจิไปด้วยเร็ว ทางนี้เหรออ่ะไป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 ทางนี้นี่ เก็ตล้อใส่หัวไปอะไร this way
匠、ちょっとおとりになってくれ。
ทาคุมิ นายโดนล่อแล้ว
なんで
大丈夫、俺はお前の背後霊だ。何があっても守ってやる。
ฮะอะไรใจเย็นนะ ฉันเป็นเพื่อนคู่หูเตะผีนายไม่ใช่เหรอ
さっき逃げただろ。よくない。
行くぞー。
เอาละเด้อ
はは、今のはヤバかったな。
อ๋อเกือบไปแล้วนะ
リュウジ
あいつ墓場に逃げやがった。
ริวจิ เอาละ <coughs> ต้อง
捕まえるぞ。
大丈夫、こっちも秘密兵器があるからね。
วิ่งไปที่นี้เก่าให้แน่นเร็วโอเค ถ้ามีอาวุธลับอยู่ What อาวุธลับคือริวจิ rocket อย่างนั้นเหรอ ไหนวะผีอยู่ไหน กูใช้อาวุธลับของกูปราบมึงนั่นไง ไอ้เจ้าผี
匠、周りを見ておけ。俺の偽物がいる。
นี่ไง ปาริวจิใส่ ปาริวจิใส่ catch me if you can เหรอเออ catch me เหรอ ก็ไม่ยากนะเฮ้ยเหมือนมีคนมาข้างหลัง มึงมามึงมาเข้ามา เอาริวจิกูไปกินโอ้ ไหนผีไหนผีไหน โอ้ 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 เดี๋ยวริวจิกูดิ อันแน่หัวแตกไอ้ช็อต เฮ้ย ละ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อยู่ไหน นี่ไงเก่งเหรออีหนูมานี่ดิ โอ้ย โอ้โหผีแม่งโคตรซิ่งเลยว่ะ
敗北を知りたい。
โดน เฮ้ย
ああ、落ち着けって。
โอ้โห เอาละใจเย็นก่อนสิฉันชอบเธอจริงนะ
実は俺、お前のことが好きなんだよ。
そうだ よ、リュウジあげるから呪いを解いてよ。
What the fuck ใช่ใช่ใช่นายมีริวจิแล้วนะ
交渉成立だって。
เอาละทีนี้ก็ดิวสำเร็จแล้ว
やったね、リュウジ。
勝手に交渉すんな。
สำเร็จแล้วริวจิ
うん、
うわ
เอาแมงจูบกับผีเฉยเอ้าปล่อยฉันออกไปนะฉันโกหกไอ้ปีศาจ
やめろ。嘘に決まってんだろ、化け物。行け、匠、ここは俺に任せろ。
ทาคุมิวิ่งเร็วฉันจัดการเอง <laughs> เรียบร้อย
もうやられてる。
ริวจิกูโดนไปแล้ว ไอ้ริวจิแม่งรั่วจัด เอามันวิ่งเลยแล้วกัน เฮ้ยใช้เครื่อง talisman ได้โอ้ยโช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 ย สี่ก็ไม่ได้ไม่มี option นั้นในตอนนี้เหรอ จะบ้าหรือเปล่า พ่อโชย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  เฮ้ยไอพี่เฮ้ยประจบโห
リュウジ。
เดี๋ยวจี้ เฮ้ยจบปะจ้า เฮ้ยชบปะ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 ช่วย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 เฮ้ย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  มันมีกำแพงมันไม่ได้ได้ออกไป ทะลุกำแพงไม่ได้เดี๋ยวนะ เปิดเปิดเปิดอย่าเพิ่ง warp อย่าเพิ่ง warp อย่าเพิ่ง warp ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ผีโคตรเยอะโอ้ซ่อ เดี๋ยว87ใบละ อยู่ไหน โอ้ยริวจี <laughs> ริวจีมาโดนผีเซิงอยู่อะ โดนแม่สาวผีพาไปเที่ยวแล้วโอ้ยช่ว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 ยโอ้ยช่ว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 ยโอ้ยช่วยช่วยช่วย ช่วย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 ชูริเคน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 ปึ๊บเฮ้ยชูริเคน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  โอ้ยโอ้โหโอ้โหมันต่อสู้กันอย่างกับดราก้อนบอลปั๊บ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  เฮ้ยช่วยช่วยช่วย ปั๊บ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 อันนี้เปิดไหนเปิดมึงใครเนี่ย ไม่รู้เฮ้ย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  เอ็งใครเนี่ย ไล่ไม่ได้ โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเฮ้ยตัวหมดเอาเชี่ยแล้วไปหมด ไปหมดทำไง โอ้ ไม่มีใบแล้วอ่ะ โอ้คุณรับปิดไฟเนี่ย
リュウジ。
โอ้30 ใบ เราจะไปทันได้ไงวะ โอเคโอเค อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า 6 8 เหลือ 0แล้วต้องวิ่งจุย เอ๊ะ อุ้ยเกือบ วิ่งวิ่ง
匠ほら
คุมี่ ตอนนี้แล้วโอ้โห premium curse อะไรก็ไม่รู้
あれお化け屋敷は
โอ้ยบ้านละบ้านสยองขวัญหายไปแล้วเหรอ premium curse จบแล้วเหรอ2 ชั่วโมงต่อมา ดวงดาวได้ขึ้น ในราตรีอันมืดมิดเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่เวลาสำหรับบทกวีนะแสงเมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ <coughs> ผู้อำนวยการมาถึงทันทีถือว่าเรื่องได้รับการแก้ไขแล้วฉันได้รับเงินเดือนและกลับบ้านนะ
なんかいる。
เดี๋ยวอะไรอยู่ที่นี่เนี่ยทำไมมันมีบะหมี่วาง <laughs> บนรูปไอ้รูปปั้นสาบนี่เดี๋ยววะ โอ้โหนี่แย่แน่ๆเลยอ่ะทำไมถึงได้มานั่งชิลอยู่ในห้องฉันเนี่ยแถมยังมากินบะหมี่ถ้วยของฉันอีกอะ30 นาทีต่อมา เดี๋ยวอีผีผู้หญิงนี่มาได้ไงเนี่ย น่าแปลกใจที่มันสามารถสนทนาได้ตามปกติเลยนะ อ่าฮะ ปรากฏว่าพวกเรารอดมาได้ด้วยดารุมะตัวนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นผีดีๆนะที่มักจะทำงานในร้านสำหรับผู้ใหญ่ในโลกวิญญาณ What? ลูกค้าที่ทำการจองเนี่ยจะได้รับคูปองล้างคำสาปฟรีและดูเหมือนว่าริวจิจะได้รับคูปองนี้ด้วยนะ อ๋อมันเป็นร้านนั่งดิ้งอ่ะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยลองคิดดูอีกทีเขาก็แค่เคยยื่นบัตรกำนัลอะไรสักอย่างให้ฉันมาก่อนนะต้องขอบคุณอย่างนั้นคำสาปจึงถูกปลดเปลื้องแต่เดี๋ยวก่อนนะ จองร้านผู้ใหญ่ไว้ตรงไหนเนี่ยโอ้ไม่นะตอนนั้นถ้ามีบัตรกำนัลอยู่แล้วทำไมไม่ใช้ตั้งแต่แรกล่ะฮะ และอีก30 นาทีต่อมา ดูเหมือนว่า ดารุมะเองนี่ก็พูดได้เยอะมากเหมือนกันนะ แต่ต้องขอบคุณเรื่องนั้นเลยในสุดพวกเราเนี่ยก็ได้เรียนรู้ว่าทำไมสถานที่นี้ถึงกลายเป็นสวรรค์ของวิญญาณชั่วร้ายนะ <coughs> ผีที่ถูกขับไล่ออกไปเนี่ย เมื่อนานมาแล้วโกรธมากที่ถูกใช้เป็นเพียงตัวละครตลกสำหรับบ้านผีสิงในงานเทศกาลวัฒนธรรม จึงระเบิดออกมาจากโลกวิญญาณด้วยความโกรธแค้นนะ และ ลากอาคารโลกวิญญาณทั้งใบไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจดารุมะที่เป็นหนึ่งในผู้ผี เป็นหนึ่งในผีผู้น่าสงสารที่ติดอยู่ในกองขยะนั้นนะ และหลังจากนั้น เมื่อเราทำลายคำสาปได้ไปก่อนหน้านี้เราก็สามารถไล่ทั้งผีร้ายและดารุมะออกจากโลกวิญญาณได้ อย่ารู้สึกแย่เกินไปเลย ฉันมั่นใจว่าสักวันคุณจะกลับมาอาจจะนะ
これにて一件落着っと。
และในเคสนี้ก็ปิดลงแล้วนะ ผีมันตามมาเนี่ยปิดลงจริงเหรอ
取りつかれた。
โอ้ยเหนื่อยจังเลยเว้ย
背後霊も取りつかれる時あるんだね。
แม้แต่ตัวประกอบก็โดนเข้าสิงได้เหรอเนี่ย
しつけんだよ、ずっと絡んできやがって。
อุปากไปเลยอ่ะเอ้ยมันเกาะฉันอยู่เอาออกไปดิ
あ、おい、やめて。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ <laughs> เดี๋ยวนะทะลวงรูตูด
うわ
โอ้ โอ้ย อ่ะมาเล่นสล็อตกันเถอะ เมื่อไหร่มันจะมีเงินมึงเล่นสล็อตกันอย่างเงี้ย จบแล้ว Nice to meet you ยินดีที่รู้จักนะครับผมโอเคเกมสนุกดีนะฮามากเลย คิดว่าน่าจะจบแล้วนะคุณผู้ชม ใช่ไหมอันนี้คือ ถ้าจะอวสานแล้วครับเกมนี้ ตามไปเลย เอาถ้างั้นก็ ขอบคุณที่เล่นนะ เอาละครับเป็นไงกันบ้างถ้าเกิดสนุกแล้วก็ฝากไลค์แชร์ subscribe ไปด้วยนะครับมีอะไรคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยตอนนี้ร้อนมากเลยเพราะว่า แอร์เสียแต่ต้องรอช่างมาพรุ่งนี้นะ ให้ช่างมาจัดการแอร์นะครับตอนนี้ ร้อนจะตายแหละขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไลค์แชร์ subscribe ไปด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันจุ๊บๆตอนนี้หายดีแล้วเดี๋ยวกลับมาลงคลิปปกตินะครับ เจอกัน